บ้านสิงห์ธรรม บ้านสิงห์ธรรม ต้องลองแค่แวะเข้ามาชมดูนะครับ <laughs> ดอกจานสีส้มสวยงาม ข้างในมีอะไรชม เดี๋ยวออกทางนี้ โอ้ เอ้ย เดี๋ยว ฝนก็ตก อุ้ยฝนก็ตกครับพี่น้อง นี่ก็เสาแกะสลัก ข้างในมีอะไรมี พระ มีไม้แกะสลัก โอ้ยบ้านน้ำที่เขียว อุ้ยอะไร กันครับนี่ น้ำสีเขียว เอ้าไม่มีทางเดินเลย ทางเดินมีที่เดียว ฮะ
เข้าไปใต้นู่น
<laughs> คือกลับกันแล้วมั้งนะ กลับเป็นวันยังไง
กลับไปยังไม่เห็นออกมาเลย
เขาบอก ฮะ
ไม่เห็นออกมา
เขาไปกันแล้ว
แล้ว
เขาไปกันแล้วนะ
น่าจะนั่งรถรอผมติดเครื่องไว้แล้ว
บอกไปกลับกลับกลับไป
ครับ
กลับกลับก็กลับ ฝนตกด้วยครับท่าน
อากาศกำลังดี
<laughs> บ้านสิงห์ธรรมนี่ใครคนสร้างวะ
ครับ สร้างได้ดีอะข้างใต้ตรงนี้เป็นถ้ำเขาทำคิงคองทำอะไรอยู่ข้างใต้นั้นเต็มหมดจ้ะ
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ผมก็เดินทะลุไปนู่นนะออกข้างหลัง
เนี่ย เออ
วันธรรมดาคนเยอะอาจารย์
เออ
วันอะไรนะหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ย
เสาร์อาทิตย์เยอะ
เขาหาที่แบบนี้เที่ยวกัน
ใช่หาที่ จิบกาแฟ
มีที่นั่งเยอะ ห้องน้ำก็ได้อาจารย์
ห้องนะ เข้าแล้วเมื่อกี้ ฝนตกเขาเลย
คนคิดทำงี้
เยี่ยมไหม
นะ
เยี่ยมไหม
โอ้วันนี้ฝนตกแล้ว
นี่นะ
ฝนตกเฉยเลย
เขาทำเนี่ย
อาจารย์คาถาบุตรจันทร์ประเสริฐมานี่เอาฝนมาให้ข้าท่ายจังเลย
<laughs>
ลดฝุ่นลดกันแล้วกันว่าเอาความชุ่มเย็น
สองชั่วโมงเย็น
ลดฝุ่น มาให้ ชาวจังหวัดพะเยาของเรา นี่เอาไปทำน้ำตกก็ได้นะ
มีอาจารย์อยู่ ใครส่งไหนจะตั้ง
มาเจอกันไป
อันนี้ ทุ่งนา
เนี่ยสบายสีไป ตัดไม้เลย
ทุ่งนานะครับ กลับกันได้แล้ว